พัฒนาทางคู่สู่โอกาสใหม่ของชาวอีสาน เพื่อหาข้อสรุปร่วมกันในการพัฒนารถไฟทางคู่ช่วงชุมทางถนนจิระขอนแก่น สนข.จึงให้ความสำคัญในการรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะจากทั้งภาคประชาชนและภาคธุรกิจโดยได้จัดงานสัมมนาครั้งที่สองขึ้นทั้งในจังหวัดนครราชสีมาและจังหวัดขอนแก่นเมื่อช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมา
ก็ถือว่าเป็นช่องทางหนึ่งนะครับที่เปิดโอกาสให้ประชาชนทั่วไปได้มีส่วนร่วม
ก็อาจจะมีผลกระทบอะไรพวกนี้ก็ต้องก็ต้องมาดูกันก็มาคุยกันนะฮะ
ข้อมูลที่ได้รับจากการที่ไปฟังมานะครับ ก็ค่อนข้างจะชัดเจนฮะและก็เป็นประโยชน์มาก
จากการสัมมนารับฟังความคิดเห็นของประชาชนครั้งที่สองนั้น สนข.ได้รับข้อกังวลใจและข้อเสนอแนะในหลายๆด้านโดยมีหัวข้อโดดเด่นที่มีการสอบถามมากที่สุดอยู่สองประเด็นคือ การกีดขวางทางน้ำเนื่องจากการพัฒนารถไฟทางคู่ซึ่งสนข.ได้ชี้แจงถึงการออกแบบโครงสร้างที่ไม่กีดขวางการไหลของน้ำ โดยได้นำข้อมูลปริมาณน้ำฝนรอบหนึ่งร้อยปีในพื้นที่มาวิเคราะห์เพื่อออกแบบระบบระบายน้ำในรูปแบบต่างๆซึ่งได้มีการคำนวณให้สามารถระบายน้ำได้มากกว่าปริมาณน้ำสูงสุดที่เคยท่วม ส่วนอีกเรื่องคือข้อสงสัยของประชาชนที่ว่าเมื่อมีการเปลี่ยนรัฐบาลโครงการจะดำเนินต่อไปหรือไม่นั้นทางสนข.ได้ชี้แจงถึงโครงการรถไฟทางคู่ว่าอยู่ในแผนแม่บทการพัฒนารถไฟซึ่งทุกรัฐบาลจะยึดเป็นกรอบปฏิบัติในแนวทางเดียวกันเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการขนส่งโดยรถไฟและเป็นกลไกในการลดต้นทุนด้านโลจิสติกส์ของประเทศ เพิ่มทางคู่เปิดประตูเศรษฐกิจด้วยสายทางจิระขอนแก่นโดยสนข.ข้อมูลโครงการคลิก ดับเบิลยู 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 ดอท จิระ ขีดขอนแก่น ดอท คอม